พี่เป้นี่ก็คือเสื้อที่หนูซื้อให้เขานะ
ตังผมทั้งนั้นอะ
อันนี้ไม่ใช่นี่ตังเขา
ไม่โอนให้แล้วนะเงินสดไม่ให้แล้วนะ
ใช่อันนี้เงินแบบ
แล้วเงินที่โอนให้เอาไปทำอะไรนะ
หนู ไปทำอย่างอื่นมากมายซื้อกระเป๋า เวลาจ้าพักผ่อนไม่พอเส้นหน้ามันตกโดยที่จ้าไม่รู้ตัว เยอะทีวี
เยอะทีวี วันนี้เรามาครบรอบ สอง ปี วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ถูกหวยกี่ใบ
สิบห้าใบ
โอ้
ไม่ไม่นับซองนะนับลอตเตอรี่ก่อน กี่ใบวะอะไร
สิบหก พฤศจิกายนไงมันจะเป็นวันครบรอบ สอง ปีที่คุณแต่งงานอยู่ด้วยกันมา วันนี้เราก็เลยต้องมาทำคลิปกันหน่อยเป็นคลิปพิเศษให้ชาวเยอะทีวีได้ดูกัน
เร็วไหม
อยู่ด้วยกัน สอง ปีจุ๋ยบ่นเรื่องอะไรมากที่สุด
ผมมาชอบเตะบอลใช่ไหม
อ่า
บางทีเพื่อนเตะบอลสามทุ่มเราก็ไปเตะสามทุ่มกว่าจะเลิกก็เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนว่างตอนนี้อ่ะได้ทำไงอ่ะ
แบบพี่เป้ดีกว่านัดตีแบตตอนหกโมงเลิกสองทุ่มกำลังดีใช่
ใช่
เขาไม่รู้ว่าหนูอ่ะจัดการทุกอย่างในชีวิตเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านโทรหาช่างโทรหาแดงเรื่องแมวอู้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จริง
ใครขี้บ่นกว่ากัน นะเนี่ย แล้วบอกผมขี้บ่น
ก่อนจะนอนต้องเป็นท่านี้
ต้องตัวติดอ่ะ
แล้วจะต้องโกรธหนูด้วยถ้าหนูขึ้นเตียงช้าแล้วมีวันหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนเขาแบบเออก็น่าจะเหนื่อยแล้วคงหลับไปแล้วมั้งพอเรากำลังจะก้าวขึ้นนอนโมโหอ่ะจ้าช้าแล้วเขาเราก็ตกใจอ้าวนี่จ้ายังไม่หลับอีกเหรอนี่เขาคิดว่าจ้าหลับแล้วนี่ยังตื่นมาโมโหเขาอีกเหรอเนี่ย
ช้าไง
ตื่นมาด่า
อันนี้ secret มาก
เอาเอาเกินเกินได้ไหมเกินเกิน
เป็นพวกที่หลับแล้วชอบมีเสียง
ไม่โกนก็ต้องก็ต้องกดเหรอวะ
ก็อันนั้นก็อยากกินอันนี้ก็อยากกินแล้วกินหมดไหมบางอันก็คือไม่ได้แกะด้วยนะแล้วก็ไม่ได้กิน
เราก็ต้องกินที่เขาสั่ง
เอาทีนี้เขาสั่ง ไม่เวอร์นะเรื่องจริงนะที่รัก
เป็นคนคิดเยอะเป็นคนชอบมีแบบโปรเจกต์มีเป็นคนชอบเสนอนั่นเสนอนี่แต่พอตัดสินใจไม่ตัดสินใจว่ะมันมีความเยอะแต่แบบอธิบายไม่ถูกอะว่าเยอะด้วยอะไรอะอย่างของหนูสมมติอะช็อปเยอะอะไรอย่างเงี้ยจ้าอย่านึกว่าเขาไม่รู้นะไอ้ถุงแบรนด์เนมต่างๆที่จ้าไปซุกไปซ่อนไว้ตามที่ต่างๆนึกว่าเขาไม่เห็นเหรอนึกว่าเขาโง่เหรอ
อ่าอ่า อ่า
หนูหนูนี่ขำเลย
จุ๋ยเป็นคนดี
เป้แต่หื่น
คบจุ๋ยแล้วผมดี
ผมกูเลยโดนเยอะนะ
พี่เป้ได้ตัวเสียมเลยทุกคน
จริงจริง
จริงๆพี่เป้
จริงจริง
จริง
ขี้บ่นนะเอาจริง
ข้อเสียคือขี้บ่นเหรอ
นางขี้
โม
บนขี่บนคาไงหมูหมูบนขี่บนคาหมูไม่รู้ตัวหรอก
ไม่มีอ่ะ
โอ้ my god จะ perfect ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ไม่มีนะไม่มีเป็นผมอะทำให้เขาเสียใจบ่อย
เหรอถึงขั้นมีน้ำตรงน้ำตาบ้างไหม
มีมีมีแต่แบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนชินกับการที่หนูจัดแจงให้ทุกอย่างอะไรเงี้ยหงุดหงิดใส่ว่ามันน่าจะดีกว่านี้ที่ทำทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อเพื่อที่รักหมดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างงี้เขาเสียใจร้องไห้
โอ้
นางสักพักนางอารมณ์เย็นนางก็มา
คือสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่ก่อนแต่งงานถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่เขา รักครอบครัวเขายังไงเขาก็จะรักครอบครัวเราอย่างนั้นด้วย
เลือกคนไม่ผิด
ประทับใจที่ว่าเราเลือกถูกต้องเนี่ยเหรอ
เออนี่คือเราเก่ง แม่อยู่ที่รักพุฒมากพ่อนี่รักพุฒมากเลยเพราะว่าเหมือนเขาทำตัวเป็นลูกลูกลูกชายคนหนึ่งที่ดีที่ดูแลความรู้สึก
Very good.
รู้ความสามารถของเขาประสบการณ์ของเขามารวมกับสิ่งที่เราฝังเราหวังอะไรเงี้ยเราก็ทำเพลงประกอบละครเรื่องนี้กันด้วยสองคนนี่แหละละครเรื่องนี้มันเป็นลูกของพวกหนูจริงๆอะที่พวกหนูฟูมฟักมาตั้งแต่แบบเบบีอะแล้วจนแบบเดี๋ยวมันกำลังจะคลอดเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะไรเงี้ย
พูดถึงเรื่องบทบาทใหม่ของจุ๋ยหน่อย เรื่องงบอย่างเดียว
คุณผู้จัดเขาเต็มที่มากกับข้าวกองก็มีอยู่แล้วนะนางอยากกินส้มตำใช่ไหม นางก็ไม่ได้ซื้อมาแบบถุงเดียวอะพี่
อ่า
เหมาร้านมา เหมาร้าน นางเหมาร้านมา อยากให้เขาแบบออกกำลังกายแล้วก็ ตัวสลิมก้นเด้งอะไรอย่างเงี้ยเวลาตีก็
อืมคนเด้งด้วย
เฮ้ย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 
นี่นี่นี่
แล้วพอจุ๋ยเป็นผู้จัดใช่ป่ะ
อ่า
จุ๋ยก็จะเห็นเบื้องหลังจริงๆหน้ากล้องเนี่ยพุฒต้องการอะไร
อ่า
เพื่อเติมเต็ม
อ่าเพื่อเติมเต็มให้กับการทำงานของเขาด้วย
ส่วนที่สึกหรอ
โอเค อ๋อ โอเคเราค้างไว้ตรงนี้ว่าคืออะไร
เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลยต่อหน้าเขา
ใช่
คือพี่เป้เอาจริงคือจุ๋ยไม่เคยไปทำงานกับเขาแบบเต็มที่แบบเหมือนเรื่องนี้อย่างเรื่องเนี้ยเราเห็นหลังกล้องอ่ะเราเห็นแบบทุกซีนที่พุฒเล่นดังนั้นวันที่พุฒพักผ่อนเต็มที่พี่นายบอกว่าวันนี้พุฒหล่อหน้าแบบหน้า fresh เหมือนมันมีช่วงหนึ่งอ่ะที่จ้าต้องไปเร่งปิดกล้องอีกเรื่องนึงอ่ะ เราก็ต้องไปทะเล ต้องอดนอนต้องอะไร เส้นหน้ามันมีความตกเหมือนกันนะเส้นหน้าตกนี่หมายความว่า ตรงเนี้ยมันจะดึงลงมาแล้วก็ตาเนี่ย
เกินไปผมว่าผมก็ยังหล่ออยู่นะ
รอรอแต่มันจะมีนิดนึงหลังกล้องมันจะเห็น ตามันจะโลยนิดนึง ทีเนี้ยมันมีวิธีการแก้ ดังนั้นวันเนี้ยเขาอะจะมีเซอร์ไพรส์ให้จ้า
เนี่ยเพิ่มค่าตัวเหรอ
คือสิ่งที่เขาจะให้ต่อไปนี้เนี่ยนะมันจะเพิ่มอายุยืดอายุการทำงานของจ้าทำให้จ้าได้ make money มีการทำงานที่ยาวนานขึ้น
ถังเช่าเหรอ อะไรอ่ะ
จริงๆอ่ะก็เดี๋ยวปิดตาแล้วเดี๋ยวพาไป
ต้องปิดตาเหรอ
เดี๋ยวเราวับไป
เฮ้ยให้ปิดไฟอ่ะ
ปิดตา ไปกันเลยค่ะ จริง
อะไรอ่ะ
พาว่ามาแล้วที่นี่
อะทำไมทำอะไร
เพื่อคืนความอ่อนเยาว์ให้กับจ้าเพื่อที่จ้าได้อยู่หลังกล้องคือจริงๆเราใช้งาน
เป็นพระเอกของผู้จัดมันหล่อไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พาไปดูเลยพาไปดูเลย มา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 แต่โดยดี
อ๋อ มา
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่รับนวดเลย
จริงๆจ้าได้ยินชื่อ Merz Aesthetic อยู่แล้ว
ก็ที่จ้าเป็นพรีเซนเตอร์ไง
เขาเป็นผู้ใช้จริงทุกอย่าง
อ่า
ซึ่งเครื่องก็อยู่ตรงนี้เครื่อง Ultherapy ค่ะ เครื่อง Ultherapy เนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นแบบระดับ gold standard เลยนะทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ทำได้เวลาจ้าพักผ่อนไม่พอเส้นหน้ามันตกโดยที่จ้าไม่รู้ตัว เขาก็เลยพาจ้าเนี่ย มากระชับแล้วก็นี่มันเป็นสิ่งที่จ้าจะได้เอาไปทำงานยังไงเอาไปทำงานตลอดตลอดตลอดไง
ทำอันนี้คือหน้าเขาจะเส้นหน้าเขาจะขึ้นใช่ไหม
จ้ามันดึบขึ้นได้เลยนะ
ดึบแปลว่าอะไร
มันยกกระชับขึ้นเพราะว่าอะไรจ้าระดับ
จริงป่ะ
gold standard ได้รับการยอมรับจากแพทย์ผิวหนังทั่วโลกกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกเราทำ Ultherapy เนี่ยสำหรับเขาอะมันอยู่ได้ได้ได้นานอ่าบางคนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บไหม
เจ็บกว่ามดกัดนิดเดียวแต่บางคนถ้าเขาใช้ยาชาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เขาไม่ชอบใช้เขาชอบแบบเพียวๆสดๆ
สดสดเหรอ อ้าวเขาก็ชอบสดสดแต่งั้นเขาสดสด เจ้าจะเป็นคนทำให้เขาเหรอ
จ้าก็ต้องทำกับผู้เชี่ยวชาญสิจ้าเดี๋ยวเขาไปเชิญมาให้และเดี๋ยวดูเลยมันจะงี้คุณผู้ชมมันจะตื้อตื้อตื้อแล้วก็ให้เก็บให้หมดเลยตื้อ
เขา แล้วจะนั่งให้กำลังใจเขาด้วยไหม
เดี๋ยวจะอยู่ห่างๆ
ซึ่งความร้อนเนี่ยมันจะเป็นความร้อนเดียวเนาะที่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ เราจึงเรียกว่า หนึ่ง เดือนหน้าใส สามเดือนคือ สาม เดือนหน้ายก คอลลาเจนมันจะเริ่มเรียงตัวเป็นระเบียบมากขึ้นในเดือนที่ สาม
นี่มันประมาณกี่กี่วันมันถึงเห็นผลครับ
จริงๆวันนี้หลังทำปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูเลยก็ได้ตัวเอง มันจะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หน้าข้างนี้มันจะยกขึ้นเลย
ผมจะเริ่มทดสอบความหวานแหววของคุณทั้งคู่ ดี โอเค
ขออะไรก็จัดให้หมด
ไผ่ทองมาแล้วจ้าไผ่ทอง
ไม่ใช่ผมจะให้คุณเล่นเกมดูว่าพวกคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์กระชับรักกันได้มากน้อยแค่ไหนโดยการให้ทายภาพถ้าใครทายถูกน้อยกว่าโดนทำโทษด้วยภาพที่หนึ่งนี่คือส่วนที่เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับทริปทริปหนึ่งถามว่าทริปนี้คือทริปที่ประเทศอะไรภาพที่หนึ่งครับเต้ดึง
เฮ้ย
อุ้ย พี่เป้หนูสายตาสั้น
คือพี่เป้ถ่ายอะไรมาเนี่ย
เออพี่เป้
ภาพเดียวกันส่วนที่สอง ที่ไหน
หนูตอบก่อนดิให้หนูตอบก่อน
อ่าเขากดแล้วจุ๋ยกดแล้วคุณจับมือกันจากที่ไหน
มาลดีฟกีรี
พุฒว่าไง
ผมขอดูก่อนนะ ทะเลประจวบ
เดี๋ยวจวบตาดา
เออกีรีด้วย
ว้าว มาดีถูกต้อง
กีรีด้วย
ทำไมมือจ้ามเรียวจังเลยอ่ะ
อ้าวอีหมู กว่าจะได้รูปนี้เราต้องวนเรือไปมาเอ้ยลมปิวเอ้ยเลยเอ้ย
ภาพที่สองครับประเทศไหนครับภาพนี้ทริปประเทศไหนไอ้ยาจำได้เลยเหรอ
จำได้
ไม่หนูจำได้หนูได้แล้ว
ไม่ไม่แต่แต่เขาได้ก่อนอ่าตอบผิดก็ถือว่าผิด
อ่ะอ่ะอ่ะ เออเออตอบก่อน
ไม่กำลังนึกชื่อเมืองอยู่
ไม่ต้องเมืองเอาประเทศก็พอ
ขอดูภาพกว้างหน่อยได้ไหม
เอาได้ยังไงไม่ได
ไม่ได้้
เซเลมซี
อ่าคุณคิดว่าเป็นที่เซลซี
เซเลมซี
อ่าเซลซีอยู่ที่ออสเตรีย
อ่า
ออสเตรีย
อ่าเขาตอบงั้นจุ๋ยมีในใจใช่ไหม
จุยมีบอกได้ไหม
อ่าบอกได้
ญี่ปุ่นโตเกียวอันนั้นเป็นส่วนของหมวกไหมพรมสีขาว
เดี๋ยวผมค่อยๆให้เฉลยนี่เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปั๊บปั๊บปั๊บคราวนี้ไม่มีใครได้คะแนนภาพที่สามนะฮะ
ปั๊บปั๊บ
ไอ้ยากดแล้วนะ
อ่ะกดแล้วต้องตอบนะ
สงสารสายตาสั้นจริงๆด้วย ห้ามเลื่อนนะ ต่อ ต่อ
ออสเตรีย
แต่ว่าออสเตรียนะนี่คือภาพที่ ออสเตรียครับถูกต้องครับผมสองคะแนน ออสเตรีย
สามข้อแล้วนะ
ต่อไปรูปสี่นะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อังกฤษ
อังกฤษ
ก็เขาตอบแล้วอ่ะ
เขาก็รู้ว่า นี่แล้วภาพจริงๆภาพที่สองเป็นภาพนี้เพราะภาพเต็มมัน
ไปถ่ายถ่ายพรีเวดดิ้ง
ภาพเต็มคือ
ทุกที่
เอางี้ภาพสุดท้ายเนี่ยใครตอบได้เร็วสุดชนะเลยแล้วกัน
ทุเรศ
ใครได้ภาพนี้สี่คะแนน
เออ
อ่ะโอเคนะ
ผมเพิ่งเห็นพี่ทำดีก็วันนี้แหละ
นี่คือภาพ ประเทศอะไรครับ
เดี๋ยวดิตอบเลย
ประเทศอะไร
ไอร์แลนด์
ไม่คิดว่าเป็นประจวบเลย
ไอร์แลนด์ตรงน้ำตกแม่น้ำแบบลำธารเล็กๆสักอันที่มีหินโผล่มา
ภาพต่อไปมันจะเป็นภาพนี้
ไอร์แลนด์
ไอร์แลนด์เลย
รู้เลยเนาะแล้วมันก็จะเป็นภาพนี้คือภาพเต็มครับแต่
นี
พี่เป้แม่ง่เร็วมากนะซูมโขดหินนะ
คือจริงๆมันเป็นภาพที่มีน้ำแข็งเว้ย
พี่เป้แม่งซูมให้เราเห็นภาพแรกคือโขดหินนะเขาก็รู้แต่ว่าเขาแค่กดไม่ทันเฉยๆรู้เป็นไอร์แลนด์
รู้รู้อะไร ขี้โม
อันนี้กันครับ
ถ้าไปขอแต่งงานกันที่โจกุนสลอน
จุ๋ยกับพุฒเคยคุยกันไปแล้วว่าจะไม่มีการขอแต่งงาน
เพราะว่าซ่อนแหวนเลยเป็นเหตุการณ์ให้ทะเลาะกัน
ใช่
ก็งงก็งงไม่ทราบสาเหตุอ๋อ
ซ่อนแหวน เขากำลัง เดินไปเอาทิชชู่เปียกในกระเป๋าผมนะแล้วแหวนเนี่ยอยู่ในกระเป๋าก็จะมาเช็ดรองเท้าให้
ความดีอ่ะ
โวยวายเลย ทำโมโหใส่เลย อ่างอนเลยกำลังย้ายเมืองด้วย
ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้บนรถไฟเลยคุณซวยแล้ว อะไรไม่ได้ด้วย
เออเพราะว่า
พูดอะไรไม่ได้ด้วยทำไมทำอย่างนี้
เออ
รู้ไหมว่าเขาเสียใจ
ผู้แพ้ต้องเต้น TikTok แมวเหมียว
ตัวเอง
ง่าย
สามสี่
นางชอบซื้อของและนางชอบไปซุกไว้ตามแบบกองเสื้อผ้านางคิดว่าผมไม่รู้นางก็บ่นว่าจ้าเขาไม่มีเงินจะใช้แล้วแบบขัดสนมากเลยเนี่ยผมก็บอกว่าก็ช้อปปิ้งให้มันน้อยๆหน่อยสิไอของแบรนด์เนมถุงถึงทั้งหลายเนี่ยเอาไปซุกไว้ตามนู้นตามนี้อ่ะ คิดว่าไม่รู้หรอนอนขำโดนจับได้นอนขำนอนขำ
ชอบให้เราหัวหอมตัวหอมตลอดเวลาเพราะเขาชอบกอดสมมติว่าเราเอาตัวห่างมาหน่อยมันร้อนอ่ะ
อ่า อ่า
จ้าตัวมาติดติดแล้วเอาขาเขี่ยมาแล้ว เอาขาเขี่ยมาแล้วก็เอาตัวเราไปแนบกับตัวเขาอ่ะ
อยู่กับเยอะทีวีทุกคนมีความเยอะจุ๋ยเยอะอะไรที่สุด
อ่า เยอะไปหมดอืมช่วงเนี้ยเขาอะเครียดเขาต้องช้อปปิ้งแล้วมันจะหายเครียด
โอ้โห
โอ้โหเครียดมาสองสามเดือนแล้ว